ตัวนี้ก็คือกกไผ่นะครับ
ก้อนนี่ละไผ่ไอ้ กิมซุ่งครับ
กิมซุงอะไรไม่รู้นะครับ นี่ก็คือ ต้นอะไรไม่รู้ครับ นี่ก็คือต้นบะฮุงนะครับ นี่ก็คือกกไผ่นะครับ เกือบต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ต้นอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ไปดูที่เพื่อนๆเราเลยนะครับ ในกระปุกนะครับ
ครับปลูกได้ก็จะเป็นทุเรียน
นี่คือต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียนนะครับ นี่ก็คือต้นทุเรียน
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องซื้อ
เฮ้ยดีๆเนาะ นี่ก็คือบ่อเลี้ยงหอยนะครับ บ่อเลี้ยงหอย นี่ก็บ่อปลา บ่อปลานะครับ อันนี้ก็คือที่ประคบนะครับ โฟกัสแล้วกล้องก็โฟกัสเลย
ไม่จะมาถ่ายคลิปละกัน
ที่ประคบนะครับ เอาไปนึ่งประมาณ 15 นาทีหรือ 20 นาที แล้วก็เอาไปคบตรงที่เราปวดนะครับ ก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มาต่อที่หลุมตรงนี้ มันก็จะย้อนแสงนิดหน่อย นี่ก็คือต้นกล้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่องนี้ก็วันนี้เป็นสาระนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือต้นใบเตยนะครับ ต้นใบเตย ทุกคนก็ควรมีสวนแบบนี้ไว้นะครับ นะครับ ต้นใบเตย ก็คือต้นไผ่ ก็ผมรีวิวไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้ก็ข่าหรือตะไคร้ก็ไม่รู้ ตะไคร้ไม่น่าใช่ หรือว่าข่านี่แหละครับ ครับ โอเคครับ ขอสัมภาษณ์คุณตุ๊กครับ คิดยังไงกับการเลี้ยงปูครับ
มันเหี้ยมากเลยครับ
โอ้ เกินไปครับ กบแล้วครับ
เหี้ยเหมือนกันครับ
ก็เกินไปนะครับ ขอสัมภาษณ์คุณก๊อฟครับ สัมภาษณ์คุณก๊อฟครับ
ยัง
คิดยังไงกับการเลี้ยงปูครับ
กิ้งเหมียงหมากเงาเหมือสิอ้วกเลย
พูดภาษาอะไรครับ เอาพูดภาษากลางครับ ไม่ต้องพูดอีสานครับ กินเป็นยังไงครับ
กินมันไม่ไหวจะอ้วก
โอเคครับ น้องตาผมก็สัมภาษณ์ไปแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย